ทีนี้มาแล้วอีกหนึ่งเรื่องเนี่ยตอนนี้เราได้รับความชื่นชมละลาวปกติกว่านั่งผีไหม
ใช่ไหม จอบเล่
ชอบแล่เหรอ
จอบเล่ก็เลยพยายามทำตัวเองให้เหมือนหนังผี <laughs> เมื่อแล้วระดับหนึ่ง
อันนี้คือเมื่อแล้ว แค่จะเมื่อแล้วไม่ปือถ้าเกิดได้รับคำชมเราก็โอเคยินดีเพราะว่านั่งพี่ไทยผีใช้ได้ค่ะ
ครับ เออเชื่อเรื่องใช่ไหมผีใช้ได้ค่ะ
มัน ตอนนี้เขาคว้ารางวัลแล้วด้วยนะคะในเทศกาลหนังเมืองคานสองพันยี่สิบห้าซึ่งรายละเอียดเป็นแม่ผือค่ะติดตามได้จากคลิปนี้เลยค่ะ
โอ้ สุดปังครับหนังผีไทยเรื่องผีใช้ได้ค่ะที่นำแสดงโดยใหม่ดาวิกาคว้ารางวัลแกรนด์ไพรซ์ เอ เอ็ม ไอ ปารีสเทศกาลหนังเมืองคานส์ สองพันยี่สิบห้า ครับ นางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยนะครับว่าภาพยนตร์เรื่องผีใช้ได้ค่ะของผู้กำกับอุ้ยรัชภูมินะครับที่ได้รับคัดเลือกให้เข้าประกวดที่เทศกาลภาพยนตร์เมืองคานที่ฝรั่งเศสครั้งที่ เจ็ดสิบแปด ได้รับรางวัลแกรนด์ไพรซ์ เอ เอ็ม ไอ ปารีสครับซึ่งเป็นรางวัลสูงสุดของภาพยนตร์ขนาดยาวยอดเยี่ยมประจำปีครับถือว่าภาพยนตร์ไทยเนี่ยประสบความสำเร็จและก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆครับเนื่องจากครั้งนี้เนี่ยมีภาพยนตร์ไทยเข้าชิงเป็นครั้งแรกในรอบ สิบ ปีเลยก็ว่าได้แถมยังได้รับรางวัลจากการประกวดอย่างติดไม้ติดมือกลับมาด้วยครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องผีใช้ได้ค่ะจากบริษัท หนึ่งแปดห้า ฟิล์มจำกัดได้รับทุนสนับสนุนจากภาคีด้านภาพยนตร์เนี่ยทั่วโลกเลยครับรวมไปถึงทุนจากสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมทุนจากทักก้ากรมส่งเสริมวัฒนธรรมเป็นต้นครับการได้รับคัดเลือกให้ฉายประกวดและก็ได้รับรางวัลในงานเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานครั้งนี้เนี่ยสะท้อนให้เห็นว่าวงการภาพยนตร์ไทยเนี่ยมีศักยภาพครับในการที่จะสามารถแข่งขันได้และก็ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติต้องขอขอบคุณทุกๆภาคส่วนครับที่ร่วมมือร่วมใจการส่งเสริมอุตสาหกรรมภาพยนตร์รัฐบาลเนี่ยโดยกระทรวงวัฒนธรรมสำนักงานส่งเสริมวัฒนธรรมสร้างสรรค์หรือว่าทักก้าเนี่ยรวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็พร้อมที่จะผลักดันและก็สนับสนุนให้วงการภาพยนตร์ไทยเนี่ยมีศักยภาพที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเพื่อจะเป็นเครื่องยนต์สำคัญครับในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและก็ซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศต่อไปนั่นเองครับที่สำคัญนะครับเรื่องนี้นักแสดงสวยหล่อและก็เล่นเก่งฝีมือดีมากๆครับถือว่าเป็นการยอมรับในระดับสากลเลยทีเดียวครับ
ขอบคุณสาระดีๆจากในหัวปาม
นี่ ซึ่งหนังอยู่ตรงนี้
ผีใช้ได้ค่ะ
ปีต่อเช้าอาจจะไม่ว่างนะ
ทำไมคะ
ต้องไปเดินพรมแดงเมืองกาญ
เมืองคานใช่ไหม
<laughs> เมืองกาญจันทบุรี
<laughs> ปกติเขาเดินบนพรมแดงแต่ว่าข้างพรมแดงคือในหัวปามจ้ะ
แต่เราเดินเป็น เดินอยู่ตรงนั้น
อืม
<laughs> แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีพอจะได้มีการผลัก่ดันซอฟต์พาวเวอร์ด้านภาพยนตร์บ้านเราเนี่ยให้ต่างชาติเนี่ยรู้จักมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ
ใช อืม